ถังดับเพลิงคืออะไร ถังดับเพลิง คือที่ออกแบบมาเพื่อช่วยในการควบคุมและดับไฟในกรณีฉุกเฉิน โดยเฉพาะในสถานการณ์ที่ไฟเพิ่งเริ่มต้น และยังสามารถจัดการด้วยมือมนุษย์ ถังดับเพลิงเป็นส่วนสำคัญของระบบความปลอดภัยในชีวิตประจำวัน ที่มักพบในอาคารบ้านเรือน โรงงาน สถานประกอบการ หรือแม้กระทั่งในยานพาหนะ คุณสมบัติของถังดับเพลิง ถังดับเพลิงมีหลายประเภท ควรเลือกใช้ให้ถูกประเภทของไฟ ก๊าซที่บรรจุอยู่ในถังดับเพลิง จะเป็นก๊าซไนโตรเจน ซึ่งมีคุณสมบัติเด่นคือ เมื่อโดนความร้อนก๊าซจะไม่ขยายตัว ทำให้แรงดันไม่เพิ่มขึ้น ส่วนประกอบของถังดับเพลิง ได้แก่ คันบีบ สลัก มาตรวัดแรงดัน สายฉีด ฉลากหรือสัญลักษณ์บ่งบอกประเภทไฟที่ดับได้ และตัวถัง ส่วนประกอบภายในถังดับเพลิง ได้แก่ สลัก เกจวัดแรงดัน ด้ามฉีด ด้ามจับ สายฉีด ผงเคมีแห้ง ท่อฉีด
ถังดับเพลิง หนึ่ง ถังดับเพลิงชนิดผงเคมีแห้ง ลักษณะบรรจุผงเคมีแห้งส่วนใหญ่เป็นโซเดียมไบคาร์บอเนตหรือแอมโมเนียมฟอสเฟต เหมาะกับใช้ดับไฟประเภท A B และ C ข้อดีใช้งานง่ายครอบคลุมหลายประเภทของไฟ ข้อเสียผงเคมีอาจก่อให้เกิดความสกปรกหลังการใช้งาน สอง ถังดับเพลิงชนิดคาร์บอนไดออกไซด์ ลักษณะบรรจุคาร์บอนไดออกไซด์ในสถานะของเหลวภายใต้แรงดันสูง เหมาะกับใช้ดับไฟประเภท B และ C ข้อดีไม่ทิ้งคราบสกปรก เหมาะสำหรับพื้นที่ที่ต้องการความสะอาด ข้อเสียไม่เหมาะสำหรับไฟประเภท A สาม ถังดับเพลิงชนิดโฟม ลักษณะบรรจุโฟมที่สร้างชั้นป้องกันเชื้อเพลิงจากออกซิเจน เหมาะกับใช้ดับไฟประเภท A และ B ข้อดีมีประสิทธิภาพสูงในการดับไฟที่เกี่ยวกับของเหลวติดไฟ ข้อเสียไม่เหมาะกับไฟประเภท C สี่ ถังดับเพลิงชนิดน้ำ ลักษณะบรรจุน้ำแรงดันสูง เหมาะกับใช้ดับไฟประเภท A ข้อดี ราคาถูก ใช้ง่าย ข้อเสียไม่เหมาะสำหรับไฟประเภท B และ C ห้า ถังดับเพลิงชนิดฮาลอน ลักษณะบรรจุฮาลอนที่ใช้หยุดปฏิกิริยาเคมีในกระบวนการเผาไหม้ เหมาะกับใช้ดับไฟประเภท A B และ C ข้อดีมีประสิทธิภาพสูง ไม่ทำให้เกิดคราบสกปรก ข้อเสียมีผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมและโอโซน หก ถังดับเพลิงชนิดสารสะอาด ลักษณะใช้ก๊าซหรือสารเคมีที่ไม่ทำลายโอโซน เหมาะกับใช้ดับไฟประเภท A B และ C ข้อดี ปลอดภัยต่ออุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์และไม่ทิ้งคราบ ข้อเสีย มีราคาสูงกว่าแบบอื่น เจ็ด ถังดับเพลิงชนิดดับไฟโลหะ ลักษณะบรรจุสารเคมีเฉพาะสำหรับดับไฟที่เกิดจากโลหะติดไฟ เหมาะกับใช้ในอุตสาหกรรมที่เกี่ยวข้องกับโลหะ ข้อดีออกแบบเฉพาะสำหรับไฟประเภท B ข้อเสียใช้ได้เฉพาะกับโลหะเท่านั้น และนี่คือตัวอย่างของถังดับเพลิงค่ะ
ประเภทของไฟนะครับ จะแบ่งได้ ห้า ประเภท ตามมาตรฐานของ เอ็น เอฟ พี เอ ประเภท A เป็นประเภทที่เกิดจากของแข็งติดไฟ เช่น ไม้ ผ้า กระดาษ พลาสติก และยางนะครับ ประเภท B เป็นประเภทที่เกิดจากของเหลวติดไฟ ชนิดต่างๆ เช่น สารเคมี น้ำมันเชื้อเพลิง ก๊าซหุงต้ม แก๊ส ประเภท C นะครับ เป็นเชื้อเพลิงที่เกิดจากอุปกรณ์ไฟฟ้า หรือเครื่องใช้ไฟฟ้าที่มีกระแสไฟ เช่น ไฟฟ้าลัดวงจร สายไฟลัดวงจร ประเภท D นะครับ เป็นเพลิงไหม้ที่เกิดจากโลหะติดไฟ ที่ไวต่อการทำปฏิกิริยากับน้ำและลุกติดไฟ เช่น แมกนีเซียม ไทเทเนียม โครเมียม และประเภท K นะครับ เป็นเพลิงไหม้ที่เกิดจากน้ำมันที่เกิดจากการประกอบอาหาร เช่น น้ำมันที่ได้จากพืชและสัตว์ สำหรับวิธีการใช้ถังดับเพลิงนะครับ จะมี สี่ ขั้นตอนดังนี้ P A S S ขั้นตอนที่ หนึ่ง P Pull ดึง ดึงสลักนิรภัยออกจากถังดับเพลิง มักเป็นสลักโลหะที่อยู่บริเวณคันฉีด ขั้นตอนที่ สอง A M เล็ง เล็งหัวฉีดไปยังฐานของเปลวไฟ ไม่ใช่ส่วนบนของเปลวไฟ ให้ยืนห่างจากเปลวไฟประมาณ สองถึงสาม เมตร เพื่อความปลอดภัย สาม Squeeze บีบ บีบคันฉีดเพื่อปล่อยสารดับเพลิงออกมา บีบอย่างต่อเนื่องจนไฟเริ่มลดลง ขั้นตอนที่ สี่ ขั้นตอนสุดท้าย S Sweep กวาด ฉีดสารดับเพลิงแบบกวาดจากซ้ายไปขวา หรือจากบริเวณขวาไปยังบริเวณซ้ายที่ฐานไฟ ทำจนกระทั่งไฟดับสนิท การฝึกอบรมการใช้ถังดับเพลิงนะครับ จะมี สี่ หัวข้อหลักๆ หนึ่ง วัตถุประสงค์ของการฝึกอบรม ให้ความรู้เกี่ยวกับประเภทของไฟและถังดับเพลิง สอนขั้นตอนการใช้ถังดับเพลิงอย่างถูกต้อง เสริมสร้างความมั่นใจและทักษะในการรับมือสถานการณ์เพลิงไหม้ สอง หัวข้อการฝึกอบรม สองจุดหนึ่ง ความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับไฟ องค์ประกอบของไฟ เชื้อเพลิง ออกซิเจน ความร้อน ประเภทของไฟ คลาส A วัตถุทั่วไป เช่น กระดาษ ใบไม้ คลาส B ของเหลวไวไฟ เช่น น้ำมัน คลาส C ไฟฟ้า คลาส D โลหะไวไฟ คลาส K น้ำมันทำอาหาร สองจุดสอง ประเภทของถังดับเพลิง ถังดับเพลิงผงเคมีแห้ง ใช้กับไฟประเภท A B และ C ถังดับเพลิง ซี โอ ทู ใช้กับไฟประเภท B และ C ถังดับเพลิงชนิดโฟม ใช้กับไฟประเภท A และ B ถังดับเพลิงสารเหลวระเหย ใช้กับไฟประเภท A B และ C สาม ขั้นตอนการใช้ถังดับเพลิง P Pull ดึงสลักนิรภัยออก สอง A M เล็งหัวฉีดไปยังฐานของเปลวไฟ สาม S Squeeze บีบคันบีบเพื่อปล่อยสารดับเพลิง สี่ Sweep กวาดหัวฉีดไปมาเพื่อดับไฟให้ทั่วถึง สี่ การฝึกปฏิบัติ สาธิตการใช้งานถังดับเพลิงโดยวิทยากร ให้ผู้เข้าร่วมทดลองใช้ถังดับเพลิงจริงในสถานการณ์จำลอง ฝึกดับไฟไหม้ในพื้นที่ควบคุม เช่น ถาดน้ำมันไฟ
ห้า นะคะ ข้อควรระวังในการใช้ถังดับเพลิงค่ะ อันดับแรกเราต้องเช็คว่าถังดับเพลิงเหมาะสมกับประเภทของไฟหรือไม่ เวลาดับเพลิงนะคะ ควรเล็งไปที่ฐานของเปลวไฟค่ะ แล้วก็อย่าใช้งานถังที่แรงดันไม่อยู่ในโซนสีเขียวค่ะ และหากไฟลุกลามเกินการควบคุมให้รีบอพยพและแจ้งหน่วยดับเพลิงทันทีค่ะ หก ค่ะ การดูแลและบำรุงรักษาถังดับเพลิงนะคะ อันดับแรกเราจะตรวจสอบแรงดันของถังดับเพลิงทุกเดือนค่ะ ตรวจสอบหัวฉีด สลักนิรภัย และสภาพของถังค่ะ และต้องส่งถังดับเพลิงไปตรวจสอบตามรอบเวลาด้วยค่ะ เจ็ด ค่ะ การประเมินผลหลังจากการฝึกอบรม โดยการทำแบบทดสอบความรู้เกี่ยวกับการใช้ถังดับเพลิง การประเมินการใช้งานจริงในสถานการณ์จำลองค่ะ การตรวจสอบสภาพถังดับเพลิงตามกฎกระทรวงปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ หนึ่ง ค่ะ ดูที่เข็มในมาตรวัดค่ะ ตรวจสอบว่าเข็มบนหน้าปัดชี้ไปที่สีเขียวหรือไม่ค่ะ หากเข็มชี้ไปที่บริเวณสีแดง แสดงว่าถังดับเพลิงนั้นไม่สามารถใช้งานได้ โดยมี สอง กรณีค่ะ กรณีแรก เข็มเกจชี้ไปทางซ้าย แสดงว่าถังมีแรงดันต่ำ หากต้องการใช้งานควรไปเติมแก๊สหรือเช็คแรงดันอีกครั้งค่ะ กรณีที่สอง เข็มเกจชี้ไปทางขวา แสดงว่าถังมีแรงดันสูงผิดปกติค่ะ สอง ค่ะ ตรวจสอบสายฉีด หัวฉีด ตัวสายควรอยู่ในสภาพที่แข็งแรง ไม่มีรอยฉีกขาด ไม่งั้นสารเคมีอาจจะเกิดการรั่วซึมได้ค่ะ ส่วนหัวฉีดควรตรวจสอบให้อยู่ในสภาพสะอาดอยู่เสมอ ไม่มีการอุดตันของฝุ่นหรือแมลงบริเวณหัวฉีดค่ะ สาม ค่ะ ตรวจสอบสภาพบรรจุของถังดับเพลิง เริ่มจากการตรวจสอบภายนอกนะคะ ตรวจสอบว่าถังดับเพลิงมีรอยแตกหรือชำรุด ซึ่งอาจจะนำไปสู่การรั่วไหลหรือสูญเสียประสิทธิภาพในการดับเพลิงค่ะ จากนั้นให้ตรวจสอบส่วนต่างๆของถังดับเพลิง ให้อยู่ในสภาพที่แข็งแรง ไม่มีการขาดหรือชำรุดค่ะ สี่ นะคะ ตรวจสอบคันบีบค่ะ ควรอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ ไม่หักไม่งอไม่ชำรุดค่ะ
ห้า สลักถังดับเพลิงและซีลล็อก สังเกตว่าสลักล็อกและซีลยังถูกล็อกอยู่ที่ตัวคันบีบ หากยังอยู่ในสภาพดีไม่ฉีกขาดแสดงว่าถังดับเพลิงไม่เคยถูกเปิดใช้มาก่อน และมีสารเคมีบรรจุไว้ภายในพร้อมใช้งานได้ทันที หก อายุการใช้งานถังดับเพลิง ตรวจสอบว่าถังดับเพลิงยังไม่หมดอายุการใช้งานตามระยะเวลาที่กำหนด ซึ่งสามารถพบได้ในป้ายสัญญาณหรือป้ายประกาศบนถังดับเพลิง ถังดับเพลิงสีแดงผงเคมีแห้ง สามถึงห้า ปี ถังดับเพลิงสีเขียวและสีอื่นๆ คือสารสะอาดและเคมีน้ำ แปดถึงสิบ ปี การดูแลรักษาถังดับเพลิง ตรวจสอบสภาพภายนอก แรงดันและวันหมดอายุ เช็คตัวถังมีรอยบุบ รั่วซึม หรือสนิมหรือไม่ ถ้ามีความเสียหายควรเปลี่ยนหรือซ่อมแซมทันที สลักนิรภัย มีสลักและสายรัดนิรภัยอยู่ในสภาพสมบูรณ์ หัวฉีดไม่มีสิ่งอุดตันหรือเสียหาย ดูเกจวัดแรงดัน ถ้ามีให้เข็มอยู่ในโซนสีเขียว แสดงว่าแรงดันปกติ หากแรงดันต่ำเกินไป เข็มอยู่โซนสีแดง ควรเติมแรงดันใหม่ทันที วันผลิตและวันตรวจสอบล่าสุด ถังดับเพลิงส่วนใหญ่มีอายุการใช้งานประมาณ ห้า ปี ตรวจสอบทุกปี นำถังไปตรวจสอบและบำรุงรักษากับผู้เชี่ยวชาญทุกหนึ่งปี เขย่าถังเก็บในสถานที่ที่เหมาะสม การเขย่าถังเฉพาะถังดับเพลิงผงเคมีแห้ง เขย่าถังหรือคว่ำตั้งถังอย่างน้อยเดือนละครั้งเพื่อป้องกันการจับตัวเป็นก้อนของผงเคมี เก็บในที่แห้งไม่ชื้นและห่างจากแสงแดด โดยติดตั้งในตำแหน่งที่มองเห็นและเข้าถึงง่าย เช่นใกล้ประตูทางออก ฝึกซ้อมใช้งานและตรวจสอบโดยผู้เชี่ยวชาญ จัดการฝึกซ้อมในการใช้ถังดับเพลิงเพื่อให้ผู้ใช้งานคุ้นเคยและใช้งานได้อย่างถูกต้อง ทุก ห้า ปีควรตรวจสอบและบำรุงรักษาใหญ่